When I'm falling down, will you pick me up again? When I'm too far gone, dead in the eyes of my friends.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Cat Gamer Thai Review นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map อะไรวะลืมอีกแล้ว
อะดรีนาลีนครับอะดรีนาลีนครับ
อะดรีนาลีนครับ โอเคฮะ map อะดรีนาลีนนะแปลว่าอะไรไม่รู้
คือว่าผมไปเจอมาครับแต่ว่า
เนี่ยครับ
อะไรนะครับ
ปอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งอะไรมาครับเฮ้ยผมขอบ้างดิ
นี่เอาไปเอาไปฮะ
เฮ้ย
ไปฮะคนละอันนะ
นี่ เก็บดีนะ เอ้าผมไม่ได้ของ
เอ้ยพอนอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้วมา
เฮ้ยผมขอบ้างดิ
กฎก็มีอยู่ว่า
ได้แล้วได้แล้ว พี่ว่าคนอ่านต่างเก่ง
ห้ามต่อยบล็อกนะโอเคนะห้ามต่อยบล็อกนะครับ ห้ามใช้สูตร ต้องอ่านป้ายทุกครั้งแล้วก็ เล่นบนเพจโฟนะครับ ก็ อะไรของแม่งรู้ไปต่อเลย
อะไรนะครับอุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยผมเจออะไรคุณมาดูข้างล่างดิ อะไร อะไร
เปิดยังครับเนี่ย
เปิดจากมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่างมันเถอะ ต่อไปนี่คืออะไร เอ้ยเราอ่านป้ายกันดิเรื่องหนึ่งเกนเลโนเลสออนไมครับอุ้ย
เออใช่เออนี่ไงนี่ไง เป็นไงเดี๋ยว
หนาเอ๊ะตรง่นั้นน่ะ
นี เป็นไงชาวล็อก
เฮ้ยผมชอบแต่เอ้ยอะไรวะเอ้ยอ่านก่อนอ่านดิ
อะไรวะ Desert Park out
เป็นเวลตูเทเทเทิลพาร์คไอ
One Life Cactus อุ้ย
ไลท์ของคุณนะอ๋อให้หลบไปดิ
เฮ้ย
ไม่โดน
ไปไงอะ
นี่
ก่อนนะ
มันให้กระโดดไปทางไหนวะเฮ้ยเฮ้ย งานนี้ต้องมีคนได้ตายกันบ้างอะ เชื่อเลย
เชื่อนะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนั่นไงคุณมันต้องกระโดดตรงนี้มัน ไม่มีทางอื่นที่ไปได้
เฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ย ไม่จริงวะ ไม่ต้องไปยังไง
นี่มันไปทางไหนเนี่ย
แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ย
นี่เอาทางที่เราคิดว่าใช้ไม่ได้เราเรื่องของเพิ่ม เอาอยู่
เคารพธงชาติครับเครดิตพี่แจ็คเกอร์อู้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้อู้อู้
อะไร
เคารพธงชาติครับเครดิตพี่แจ็คเกอร์อื้ออื้อ
พี่เด็กเกอร์มาลงก่อน
เอาเหี้ย
ไอ้นั่นน่ะไอ้คุณไปเอาบล็อกมาจากไหนอะ
เฮ้ยเอารองเท้ามาดิ รองเท้าผมมาครับ
ไอ้ขึ้นไปยังไง ครับ นี่ฮะอยู่กับผมนี่อยู่ตรงนี้โอ้โห มีรองเท้าลูกสาวมาในตอนนี้
เฮ้ยเอ้ยเขาบอกห้ามเกียร์นี่เกียร์ทำไมเนี่ย
มันไม่มีทางขึ้น
คุณต้องเข้าใจคนไทย แม่งก็ไปทางนี้ดีวะ
อ้าวติด
นี่ขนาด
โคตรถนัดเลยด่านกระโดดอ่ะ
นี่ จริงที่คุณทำให้มันง่ายขึ้นเลยเหรอ ผมแม่งยากขึ้นแน่
เอ้า
เฮ้ยแต่เสียใจตาย
อยากโดดมันเด้งไปที่อื่น
เดี๋ยวผมกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้โหผมถนัดด่านกระโดด
ไปเลย
โอ้
เฮ้ยแม่งไม่เกือบถึงไม่ติดหาพ่อ
ถึงแล้ว
เฮ้ย
จะไม่ยอมใช้
เอ้า จะตายหา
เฮ้ยจะตายแล้วแม่งตกอีก รู้ว่าเราจะรู้ว่าแมปนี้ยากชิบหาย
โอ้
นี่ถ้าเกิดไม่เจ็บจริงไม่เมจริงนี่เล่นไม่ได้นะ
ผมไงแม่ดูนะดูนะดูนะหนึ่งสองสามนี่ดู
เกือบถึงแล้วอ่ะ
ตายตายเฮ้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 ยจะตายหาแล้วเว้ย
เฮ้ย
ตัวหนึ่งหัวเลือด
เดี๋ยวดูก่อน
ตายก่อน
เกือบตายพี่กู ว่าแบบนี้ยากมาก
ไปตกแมปใครได้ทีไปที
เฮ้ยใครตีผมอ่ะอยากตีอย่างนี้
ไม่ใช่กระบองเพชรโถ
แกล้งแม่มเลยดิ เนี่ย เอาใคร
เอา
ถีบหน้า
กระบองเพชร
เฮ้ยใครเอ้ยเอารองเท้ามาให้หน่อย
เมียนเดียว
เอาจะเพิ่ม ระดับความยากนะคุณจะทำได้หรือเปล่าเรื่องคุณเอา เฮ้ยตีกูทำไม
รองเท้าหน่อย
กระบองเพชรโถ
เอาบอลรองเท้าหน่อย
อ๋อ เท้ามานี่มานี่มา
เยี่ยว
เกี่ยรองเท้าเลยนะไม่คิดได้ไงเราตั้ง เฮ้ยมึงจะตีกูดิ
เอาผมบอกว่ากัน
เฮ้ยเอ้าตีหา
เอ้าไอตีวะ
กูเลยหัว เหลืออยู่หัวใจเดียว
จริงเหรอ
เฮ้ยใครตีอ่ะ กูเหลืออยู่ครึ่งหลอดเฮ้ย
กระบองเพชรกระบองเพชร
กูไม่สนแล้วคนเขาว่า ใครจะเป็นเชี่ยอะไรก็ตาม กูจะใช้เกมหมดแม่งเลย ก่อนข้างบนมีอะไรวะ คุณมันขึ้นไปเรื่อยๆมันต้องไปทางเนี้ยเลยดู ขึ้นยากมันต้องไปทางเนี้ย ตอนนี้ไม่ต้องกดเลยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยโดนหนีบโดนหนีบ
ไปเจ๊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 ตัวร้ายอ่ะ คือ ไอ้ตัวแล้ว
อ่านว่าอะไรเออ
มันต้องหยิบเข้าไปด้วย
มันใช้เงิน
เฮ้ยเหี้ยว่องมึงสเปาเลย สัตว์เอ้ย ปิดแม่งเลยปิด redstone แม่งเลยพวกมึงทำของอะไรไม่ได้แน่ ปิด redstone แล้วพวกมึงรู้เปล่า redstone แม่งมันทำอะไรได้นอก
โอเคต่อนะคุณเลเวล3 snowball เท้า แล้ว snowball จากไหนอ๋อนี่
และ โรบอทและเก็บแบบนี้
เอ้ยโยนลงไปแล้ว
โรบอท
ท่านผู้ชมครับจงฟังจงดูไว้ให้ดีนะฮะ ปอแม่งกากครับ
เอาพ่อมึง
ปอแม่งกาก
อะกูปิด redstone ข้างนอกแล้วไม่รู้หรอก redstone ข้างนอกมันอาจจะเชื่อมโยงบาง
เฮ้ยมันให้ถังน้ำมาอันหนึ่งอะ
ไอ้มี skeleton อยู่ข้างล่าง
อ้าวก็เล่นแบบ peaceful ดิครับโด
ตายแล้ว ไม่ตาย
แล้ว
แบบนี้ไม่ ใครไม่เกลียดจริงที่เล่นไม่ได้
ไม่ลงว่ะ
แล้วมันยังไงต่อเนี่ย
มันลงหมดแล้วอ่ะ
แล้วมันให้เราทำอะไรต่อ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ให้เราทำอะไรต่อ แล้วประตูเปิดยังอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีน้ำอ่ะ ที่จะ bucket ก็บอกให้เก็บ
นี่
มีน้ำอยู่
มีถังน้ำให้อันหนึ่ง
เออเอามาเอาถังน้ำมาก่อนนะถังน้ำมาก่อนนะ เขาบอกเขาเฮ้ยคุณปอครับ
อะไร
เฮ้ย
ที่ไม่มีมันมี skeleton อยู่ข้างล่างเขาบอกให้กินเป็นตาย
คุณปอครับ
อะไรอีกอะ
เขาบอกว่า keep อะไรนะ
อ๋ออะไรนะเขาบอก keep the bucket
keep the bucket
เก็บถัง เอาให้เก็บถัง
โปรดเขาบอกว่าโปรดระวัง ถังน้ำให้ดีครับ
หายแล้ว
ต้องรักษามันนะครับคือไงของมันอะ
มันมี skeleton อยู่ข้างล่าง
ไม่ให้ทำไงของมันวะ
ผมขอเกียร์ก่อนนะล่ะ
ได้
เดี๋ยวก่อนดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยถังน้ำถังน้ำ
นี่ลงแล้ว
ข้างล่าง
ล่วงไปแล้ว
นี่ไง อุ้ยอุ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วพวก
ไหนประตู
ตรงไหนวะ
เมื่อกี้ประตูมันเปิดแล้วอะไม่ไปเปิด
เดี๋ยวใครเก็บวะ
ไหนวะ
เอาไปเก็บ
มี skeleton ก่อน
ไหนวะถัง
อ่ะเสร็จแล้วเปิดแล้ว
ไหนวะประตู
นี่น้ำอีกแล้ว น้ำมาแล้ว
น้ำ
เอ้ยลง
แต่อีกอย่าเพิ่งเราผมจะไปโม่ก่อน
เออคุณกูนะ
ครับ
คุณเดี๋ยวผมไปก่อนนะเผื่อว่า
ขึ้นยากจังวะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
เดี๋ยวจะโนบอลอยู่ที่มาแล้ว
Drop the bucket อ๋อให้ เทระวางไว้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอผมด้วย ผมคนเก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อ drop the bucket
นิดหน่อย
โอเคประตูเปิดละ
นะ มาเลย
ฟัก
เอาผมก่อนนี่ผมอ่านตรงนี้ให้ฟังนะ เลเวล4 put out the score ให้ทำคะแนนมากที่สุด
ครับครับครับให้คุณกระโดดไปเลยครับ
คือ ให้คุณกระโดดติดไปเรื่อยนะถ้าเกิดมันไม่ติดนี่ก็ขึ้นใหม่ครับ ใหม่ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
ผมไม่ได้ตำรวจ ขยับลองด้วยไป ทางภาพ
เอ้ยมีเจอเลเวอร์แล้ว คุณปอครับ
อะไรวะ
เฮ้ยปอปอ
อะไรวะครับ
ปอปอ
อะไรครับ อะไรครับ
ปอครับ
อะไรครับ
ผมเจอเลเวอร์แล้วครับ
เลเวอร์ครับมาครับเนอะยินเสียงในมุมวะ เฮ้ยเกิดเกียร์กันดีวะ ไม่กดแม่งแล้วพวกคุณจะเล่นเขาเหมือนไก่
เฮ้ย
ผมดูก่อนว่าฝั่งนู้นมีอะไร เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะเต็มเลยอ่ะได้ยินเสียงเต็มมาก คุณผมเฮ้ย ว้า
ฮึบเอ้ย
ใครเล่นกูเนี่ยแต่แป๊บนึงดิตอนนู้นผมได้ยินเสียงซอมบี้เสียงตันเลย เยอะเลย ไม่ใช่น้อยอ่ะเนี่ยผมได้ยินเสียง ผมเซ็ตเลยโอ้ นี่เกือบจะเล่นแล้ว นี่พวกคุณจะเล่นสงครามหิมะใช่ไหม
เฮ้ยมัน หมดแล้ว ได้เลเวอร์อีกอันหนึ่งละ
ให้มันคุณ double click ไม่ทัน ข้าววิ่งเหรอ ปรับฟังก์ชันใหม่ก่อนดิ
หิวหิวหิว
คุณ เฮ้ยมึงอย่าดิ วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
เฮ้ย
วิ่งกดไหนวะ
ใครปากว่ากูล็อกวะ
เอาไอ้
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรเปิด
อย่างนี้ต้องเกรียนนะครับ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ยคุณไม่ได้อะคุณเกรียนคนเดียวไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยผมขอเข้าไปดูดิ คนข้างในมีอะไร เฮ้ยเข้าผมด้วย
เอ้า
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวก่อนผมได้ยินเสียงแบบคุณอย่าเข้ามานะเลเวล 1เลเวล 1เลเวล 2เลเวล 3มันก็เลเวล 4ดีนะ
เลเวอร์ครับเอ้ยเขาอ่านว่าเลเวอร์ครับ
เลเวล 1 เลเวล 2 เลเวล 3 ปรับ
ใครมีเลเวอร์อีกหนึ่งอันครับ
ไม่มีอ่ะ
เกรียนมาก
เฮ้ย คุณบอกห้ามเกียร์ผมนั่ง
เออเกรียนครับเฮ้ยทุกคนเกรียนครั้งสุดท้ายนะอย่าให้เห็นว่าใครเกรียนอีกนะ
รอหลังหน้า
โอเค
เปิดได้แล้ว
ทุกคนห้ามเกรียนกันนะครับ
อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไว้หนึ่งอันหนึ่ง
อะไรเนี่ยเลเวล 5อุ๊บ ไลท์เลเวล
เอออ่านเลยครับ
อุ้ยคุณจะฟัง
เฮ้ย
อุ๊บเอ้ยจะฟังดิ
เรียบังกันดิเฮ้ย
อุ๊บลีฟ ลีฟ ซอมเชฟเฟิลซอมแวนบอกให้เราเงียบๆแบบตอนเนี้ย Oh I just remember
เฮ้ยเจอแล้วเลเวอร์
three river I think เขาบอกให้เราหา river สามอันอะ สามอันให้ได้ในกล่องพวกนี้
จริงอ่ะ3อันนะครับ
ไปเจอไปมา
หาสามอันให้ครบอะอะไรประมาณนี้
ได้แล้ว2อัน
มันเปิดได้อะ เพราะมันเปิดได้เขาบอกให้เปิดหาเลย หาเจอเมื่อไหร่คือคุณโชคดีเรา
ผมเจอ2อันแล้วครับ
คุณต้องหากันแล้ว
ทุกคนเจอกี่อันนะฮะ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอสักอัน เฮ้ยได้ยินเสียงแปลก ต่อไปฮะให้เรามาปักช่องนี้ฮะช่องเลยประมาณนี้
ไหนครับ3อันนะครับ
เราก็
นี่ครับ 1 2
นี่ครับรีเวอร์1รีเวอร์ 2รีเวอร์3ครับ หนึ่งอันที่หนึ่งลง
อีก1อันนะครับ ช่วยหาดิครับ
มีหนึ่งอันต่อไปช่วยหาครับอย่าเปลี่ยนครับ ช่วยหานะคะ เขาบอกว่าโอ้เขาบอกอย่างซื่อว่าโอ้ฉันจำได้นะว่าฉัน เก็บรีเวอร์3อันเอาไว้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงในแปลถ้าเกิดมาแปลไทยแล้วเขาบอกว่าโอ้ฉันจำได้นะ ฉันจำได้ว่าฉันเก็บรีเวอร์3อันเอาไว้ไม่ถึงนี่เนี่ย ของมันจะต้องเอาอ่ะ3อันไว้ในนี้ พูดอย่างแปลกประหลาดว่าโอ้ฉันจำได้นะ
ยังหาไม่ได้เนี่ย
พ่อจะแทรกไว้ซ่อนไว้อะพวกเตาพวกอะไรมันก็ได้นะ
เออน่าจะใช่
ยิ่งเสียงของพี่ไม่หรอก แต่ประมาณเนี้ยลองหาดูทุกกล่องเลยอะบอก
มีครบหมด
คุณลองหาพวกเตาพวกที่ยิงธนูบ้าง อาจจะมีก็ได้นะ ลองดูว่า
ดาวมันไม่มีแล้วมันวางนั่นไม่ได้ไม่ใช่
วางได้นี่ไงเจอแล้วหนึ่งอันเนี่ยตรงเนี้ย นี่เห็นไหมบอกแล้วต้องมีนี่ดูนะ
ไหนอะ
ดูนี่ไง นี่
เอ้ยแป๊บนึงครับคุณปอมานี่ก่อนนะ
อะไรอ่ะ
เออมานี่ก่อนมันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อมันอยู่ตรงไอ้
อันเนี้ยครับ
เตาสุดท้ายฮะเตาสุดท้าย
อ๋อครับไปกันเถอะครับ
มาฮะมาเลยกดเหยียบมาเลยเนี่ยมาฟัง
เลเวล 6 โอ้ it's so cool
คำแปลผมก่อน โอ้ it's so cool ก็บอกว่ามันหนาวมาก
มัน
ขอให้
คือพูดง่ายๆคือแม่งโคตรเย็นเลยครับ
ครับคือมัน หนาวมากครับเขาบอกให้เราไปจุดนั้นอ่ะ
ไม่ใครเอาเค้กมาวะ
เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะไอ้ช่องนั้นอย่าไปสนใจนะ
คือพูดง่ายๆคือแม่งโคตรเย็นเลยครับ
ครับ ผมเดินผมวิ่งไม่ได้
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
โอ้วิ่งได้เลย
ยูโรคัสตาร์ดเค้กเค้กของมันเค้ก เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ย map นี้มันก็โหดเหมือนกันไหมเนาะ
ครับ มันโหดมาก อุ้ยมันยากครับ ขอใช้ game mode ได้ว่ามันยากเกินไปอ่ะคนธรรมดาทำไม่ได้เนี่ย
คุณพยายามหน่อยดิครับ
ครับพยายามครับ
ถ้าเกิดแบบคุณไม่ไหวจริงๆอะครับ
โอ้ย แล้วคุณจะวางบอกโอ้ยหายแล้วเฮ้ยใครตีเค้กไปอ่ะผมหิวอ่ะ
โอ้ยแม่งยากเว้ย
ตีเค้กไปผมหิว เอา เด็กแม่งเอาหัวกินบ้างดีวาง อ่ะ อร่อยเฮ้ย
กินหมดยังเค้กโอเค
นี่ทำไม เฮ้ย
อีกอันหนึ่ง
ผมว่าคลิปต่อไปเรามา สร้างบ้านดีไหม
ฮะ
สร้างบ้านนะ คลิปต่อไปเราลองมาสร้างบ้านดีไหมสร้างบ้านแบบจัดแบบใหญ่ๆเลย
คลิปต่อไปอะครับ
ดีไหมเฮ้ย คลิปต่อไปผมว่านี่ต้องเป็นอีกแบบนึงนะแต่ผมไม่บอกนะฮะท่านผู้ชมฮะผมจะไม่บอกคุณเด็ดขาดนะว่า
ครับ คลิปต่อไปเราจะมารีวิว
มันเป็นแบบไหน
map ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แบบอีกกันนะ
map เป็นเมืองใหญ่มากเลยนะครับ
มันชื่อแบบอะไรวะ เป็นเมือง คือเป็นเมืองเป็นเกาะฮะเป็นเกาะเหมือนกันแหละฮะแต่ว่าจะเป็นใหญ่ๆโคตรใหญ่
เอ้ยผมว่า game mode เถอะผมว่า game mode เถอะแม่ง ไปเถอะปะแม่งยาก
แต่คุณบอกว่า game mode มันก็เอ้ยแต่ก่อนนะผมได้ยินเสียงซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณตรงนี้มีคำเขียน
นะครับ
มันบอกว่า